แมวเหมียวกินข้าวกันแล้วนอนหลับเลยเหรอลูกโอ้ยกินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนพักผ่อนกายา มื้อเย็นวันนี้เรียบร้อยหมดแล้ว ไหนอะตรงไหนบ้างอะ นอนได้นี่เต็มเลยเลยลูก ตรงนี้เย็นดีใช่ไหม ตรงนี้เย็นดีแพนด้ามาควรหลวงปู่แล้วปู่มาดูน้องเหมียวกินข้าวแล้วหลวงปู่เป็นหน้าที่หลวงปู่อีกแล้วครับ เป็นหน้าที่หลวงปู่ต้องไปเก็บถ้วยชามล้างอีกแล้ว เก็บถ้วยชามล้างอีกแล้วครับแมวไม่ช่วยหลวงปู่ล้างถ้วยล้างชามเลยเหรอ ฮะ <laughs> ข้างนอกก็กินเสร็จแล้วก็นอนออกมานอนข้างนอกกันก็มี ออกนอนข้างนอกกันก็มีเอานอนตรงนี้ก็หมดแล้ว ยังไม่หมดเลยลูกเนี่ยมีอยู่นะ ปู่เก็บล้างก่อนนะลูกเด้อ เก็บล้างก่อนแล้วน้องๆแมวกินไม่หมด กินไม่หมดใช่ไหมลูก ข้างในนี่ก็กินกันไม่หมดเนี่ยโอ้กินข้าว ฮะ กินแล้วก็นอนเลยโอ้ ปู่เก็บล้างแล้ว เก็บล้างกันเนอะ เดี๋ยวปู่จะเอา หาเม็ดไว้ให้กับค่ำคืนลูกนะ เก็บล้าง ตอนเช้ากินแล้วก็กินเสร็จก็ล้าง ตอนเย็นกินเสร็จก็ล้าง <laughs> กลางวันก็ ถ้าเด็กไหนหิวก็กินอาหารเม็ด ตอนเย็นก็กินอาหารกลางคืนกินอาหารเม็ดเนาะเดี๋ยวปู่เก็บล้างก่อนนะลูกนะ เด็กๆกินข้าวกันแล้วก็ต้องล้างครับ เป็นหน้าที่ของผู้ปกครอง ผู้ปกครองดูแลเด็ก ผู้ปกครองดูแลเด็กเก็บล้างเก็บล้าง ภาชนะทั้งหลาย จะได้มีที่นอนลูกเนาะ ได้มีที่นั่งนอนเล่น ถ้าไม่เก็บก็เลยอย่างนี้เดี๋ยวนอนเล่นไม่ได้ เศษอาหารอยู่นี่ลูก เดี๋ยวกินแล้วเศษอาหารร่วงเยอะนะ เก็บกวาดปัดกวาดเช็ดถู เป็นหน้าที่ของหลวงปู่ดูแลน้องเหมียว ไหน ใครยังกินอยู่ กินอยู่แล้ว กินอยู่ก็ได้ลูก กินอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวนี้เก็บก่อน อันนี้มันหมดแล้วอันนี้หมดแล้ว อันนี้หมดแล้วผมเก็บไปแล้วนะ อันนี้ยังมีก็ให้หนูกินต่อกินต่อได้อยู่นะ เพราะอาหารยังใหม่อยู่ อาหารยังใหม่อยู่เพิ่งให้เมื่อกี้นี่เอง กินต่อแล้ว นี่ล้างก่อนลูกเด้อ ล้างก่อนนะครับ ล้างก่อนนะครับโอ้ย เดี๋ยวกูกวาดเศษอาหารก่อนนะลูกเด้อ กินได้กินได้ ข้างในนี้มีใครนอนแล้ว กงมีใครนอนแล้วปิดแล้วนะลูกนะ ปิดแล้ว ไม่ต้องเข้าไปลูกเด้อ ปิดแล้ว อุ้ย เดี๋ยวก่อนที่ลูกกวาดก่อนเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้กวาดแล้วนอนแล้ว เป็นเศษอาหารอยู่กวาดแป๊บเดียวกวาด กวาดแล้วก็นอนนะนอนได้นอน กวาดแล้วก็นอนนอนนอน อุ้ยอุ้ย กินแล้วอาหารยังมีอยู่ลูก มีอยู่นะถ้าไม่พอเดี๋ยวปู่เติมอาหารเม็ดลูก ปู่ถ้วยไปชามไปล้างกันนะลูกเด้อ ตอนนี้กี่โมงแล้ว6 โมงกว่า6 โมงกว่าแล้วแดดยังร้อนอยู่เลย แดดยังไม่หยุดเลย6 โมงกว่าแล้ว ครับน้องแมวก็กินกันแล้วเดี๋ยวปู่ล้างถ้วยล้างชามกันเนาะเก็บมารวมไว้ตรงนี้แล้ว เก็บมารวมไว้ตรงนี้จะล้าง ด้านนี้อีกลูก ทางนี้อีกลูก เด็กๆคนนี้นอนไม่สนใจเลย พี่ๆมานอนไม่สนใจเลยลูก กวาดบ้านถูบ้านหน่อยสิลูกเอ้ย <laughs> กินแล้วก็นอนเลย <laughs> นอนใต้โต๊ะนู่น นอนใต้โต๊ะเย็นสบายเนาะ ตรงนู้นก็มีนี่มี โอ้เยอะแยะเยอะแยะเลยครับ เอาไม่ต้องกวนละปู่ไม่ว่าละปู่ไม่ว่าละนอนละนอนเลยนอนเลย นอนเลยหลวงปู่เก็บเองลูก ปู่เก็บเองไม่ต้องลุกไม่ต้องกวนมา ถ้าหลวงปู่ขอยุติไว้เท่านี้ก็นอนเดี๋ยวปู่ได้ ล้างถ้วยล้างชาม ล้างถ้วยล้างชามน้องเหมียวแล้วก็ จะได้ทำภารกิจส่วนตัวส่งน้ำ ส่งน้ำส่งท่า ทำวัตรสวดมนต์พักผ่อนตอนเย็นเนาะ ก็ได้เวลาพักผ่อนก็ตอนเย็นเท่านั้นนะ 2 ทุ่มก็ต้องนอนแล้วนะ ถ้าไม่นอนนอนไม่พอ ถ้านอนไม่พอ 8 ชั่วโมงนี่ร่างกายจะอ่อนแอเพลีย นอน ถ้าวันไหนมีงานไปสวดพระอภิธรรมศพก็ต้องกว่าจะกลับก็ค่ำมืด นอนไม่พอ หลวงปู่ตื่น จะตื่นตี 5 ตั้งนาฬิกาไว้ตี 5 ตรง ระหว่างนั้น จะหลับยาว ตั้งแต่ 2 ทุ่มถึงตี 5 2 ทุ่มถึงตี 5 ต้องนอนให้ได้ 8 ชั่วโมงขึ้นไปครับ ครับ ก็พยายามค่ำคืน ถ้ามีใครโทรมาหรือว่าไลน์มาจะไม่ได้อ่านเนาะ จะหลับแล้ว จะปิดเสียงปิดโทรศัพท์ ยกเว้นโทรฉุกเฉิน <laughs> โทรฉุกเฉินเหตุด่วนเหตุร้าย ก็จะมีเบอร์ต่างหากอีกเบอร์หนึ่งเนาะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของหลวงปู่ มีความรัก มีความห่วงใยน้องเหมียว น้องไก่ เด็กวัดโป่งชัย ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ น้องเหมียวล้างถ้วยแล้ว น้องเหมียวเร็ว อุ้ย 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 เหมียวมาทำไมล่ะ <laughs> หลวงปู่พูดเล่น ไม่ได้ให้มาล้างจริงๆ ปู่จะล้างเอง ปู่จะล้างเองลูก แมลงวันตอมแล้ว เร็วๆ แมลงวันตอมแล้ว ห้ามกินนะ โอ้ย ปู่จะไปทำ ห้ามกิน ห้ามกิน อันตราย เชื้อโรคจากแมลงวัน เหมียวหลบไปเนอะ ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ น้องไก่ก็กินอาหารแล้ว น้องไก่กินทางนู้น กินเรียบร้อยแล้ว ไก่กินแล้วไม่ต้องล้างชาม <laughs> น้องไก่กินไม่ต้องล้างชาม มีน้องเหมียวนะ กินแล้วต้องล้างถ้วยล้างชามเนาะ ไม่งั้นจะสกปรกครับ ครับ แล้วพบกันใหม่ โชคดีมีชัยทุกคน สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจ้า